สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ทุกท่านสบายดีเพื่อทุกผู้ทุกคนพอๆกันคือเก่าพี่น้องส่องน้องพายุพอๆกันตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กับบรรยากาศลมหนาวคือเก่าพี่น้องเอ้ย เดือนสี่เดือนห้าพี่น้องเอ้ย เดือนสี่เดือนห้าบ่เคยพ้อบ่เคยเห็น ได้แต่ว่าลมหนาว เข้าสงกรานต์แล้วพี่น้องมื้อนี้ก็วันที่หนึ่งมื้อ มื้อเฮงมื้อมานมื้อร่ำมื้อรวยเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออัน วันที่หนึ่งเลขออกพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเลขได้เลขดีก็บอกเลยเด้อ สิเอานมไปให้งัว งัวน้อยตัวอัน ลูกอีแดงนะ ตัวออกก่อนนะ แม่บ่อยากให้กินนมเลยสิเอานมให้งัว บรรยากาศโอ้ยลมหนาวพี่น้อง บ่เคยรู้เคยเห็นพาแต่เกิดได้ใหญ่มาหาก็สิเห็นว่า เดือนสี่เดือนห้า หนาว เลี้ยงงัวตัวนี้เด้อพี่น้องเอ้ย บ่อยากให้ลูกกินนม เอานมไปให้งัวพี่น้อง งัว ลมวุ่นๆลมหนาวจักไปอยู่ในไสบาด อันนี้งัวพอมี เพิ่นเอามาทอมเพิ่นสิขายจักสิขายเท่าใดก็ยังบ่รู้ จักไปทางใดแล้วลูกข่อยนะโอ้ย นั่งของหมอกอยู่ โอ้ยน้ำก็บ่มี บักลาเอ้ย กินนมลูก กินนม โอ้จักโอ้ยลูกข่อย กินบ่อิ่มแล้วก็ซนข่อยแล้วนี่ เอานมให้งัวพี่น้องเอ้ย กินดีๆก็ลูก จำลูกผู้หนึ่งอันนี้ก็ดี ออกก่อนหมู่ นี่ กินดีๆลูก ดูดจูดจูด จื้ออัน นมงัวแหละนมมันงัวน้อย ซื้อนมงัวน้อยมาให้ จังว่าโอ้ยบ่จักซื้อเงินซื้อให้ลูกบ่จักมีเงินซื้อให้ งัว บ่ให้กินเฮ็ดได้ไดเนาะ น่ะบ่อิ่มเด้นี่ มาพี่ลูก <laughs> บ่อิ่ม <laughs> มาชนหมู่ บ่อิ่มมาเด้ <laughs> ไปไปกินนมแม่พุ่นปะให้กินนมแม่นำปะแม่สิจับให้มา อืมมาผัดมาเผื่อค่ะ ไปย่างย่างลูกย่าง หลัง <laughs> เล่นน้ำหลังต่อยๆดิแม่ก็ดิ แม่ก็ไปสิอยากให้ลูกกินนม อยู่ โอ้มึงนี่ บ่เลี้ยงลูกนี่ หักได้เลยได้ลูกหนึ่งนะ โอ้ย ได้แล้วลูกหนึ่งนะ บ่แม่นแม่ บ่แม่นแม่หัวสาวได้นี่นะ ลูกหนึ่งแล้ว มันสิอยากให้ลูกกินนมหั่นน่ะนะ หั่นน่ะนะ โพดได้ แค่เอายาวิตามินให้แล้วนี่ หั่นน่ะนะ จังว่าโอ้ไปตะกะบาบก็จังซื้อนมมาให้ ซื้อนมให้งัวน้อยนะ ตาสั่ง เย้อย่าเตะลูกติ ให้กินนมแม่นำมันจังมีวิตามิน กินนมอันนี้นำกินทั้งสองอย่างโอ้ยลูกข่อย ตะกะบาบลูกกู เห็นนั่นยามฮอดเวลากินละแล่น กินบ่อิ่มแล้วก็ซนเจ้าแล้ว อยากแม่ก็จ่อยแน่บ่ค่อยมีน้ำนม แต่บ่อยากให้ลูกกินนม หวานอยู่อยู่ โพด จะมาลมแท้พี่น้องเดือนสี่เดือนห้าเพราะว่าลมอู้ วื่นวื่นพี่น้องเอ้ย ปานเดือน สองเดือนสามแท้ไปกินนมบ่ลูกแม่บ่ให้กินบ่ลูกอ่ะ โอ้ย แม่บ่ให้กินนม เฮาน่ะยาย ใช้ว่าอยากเฮ็ดเฮือนไผนี่มันแล้วอยาก สาบอยากอัน เทพื้นว่ะ คันบ่เฮ็ดก็จักยามใดสิแล้ว บ่มีก็ขอขอใส่ ตั้งแต่ เอื้อยอั่นอยู่อเมริกาพู้นแหละเพิ่นช่อย ช่อยเฮ็ด ก่อ ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดเลยพอ พอเจอไปหาเงินก็ซะคือว่าไปเฮ็ดบัด เทิงใช้หนี้เป็นหนี้คราวแต่คราวปีที่แล้วเก้าพันแล้วก็เทิงอันเฮ็ดบัตรแหน่ หาก็เบิดหนี้ เบิดหนี้ผัดแผ่นดินไหว สิได้ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อตั้งตนตั้งโตแล้วเพิ่นก็สิหยุดสงกรานต์แหน่ โอ้ยว่ะวาสนา โอ้ยลูกอยากกินนมก็ให้กินนมนะกว่าลูก โอ้ยหั่นน่ะ มึงก็อย่าโพดอย่าโพแหล้วกว่า ห่วงหยังก็นี่นี่ บ่ให้ลูกกินนม อยู่ หั่นน่ะโอ้ยลูกกูบ่ได้กินนมดอก จะได้ไปส่งมาให้อีก กล่องหนึ่งแล้วสิ อยู่ อยู่ อันนี้ อยู่ซื่อๆเนี่ยกว่าเฮ้ย ก็เลยจงว่า ไปแล้วก็ถิ่มลูกถิ่มเต้าแล้วเฮ้ย บ่ได้ปล่อยมีแต่ค้างไว้ในเฮือนนี่ ไปน้ำหมูแล้วถิ่มลูก ตัวนั้นก็ คือว่าปกติอยู่บ่ได้ห่วงให้ นั่นให้ลูกกินนม ตัวนี้ผัดคือห่วง กินบ่กินนมแบบว่ามัน มันบ่สมบูรณ์เด้พี่น้อง กินนมบ่อิ่มหั่นน่ะโอ้ยสิไปส่งให้มาหายใหม่ก็หาเลยได้ละอ่ะลูกอันนี้นี่นี่อ่ะ โอ้ยอยากเลยเด้ อืมเอานมให้งัว ได้งามแต่แต่พี่น้องเอ้ยพุ่น ลูกสอด หัวลาดกับหัวพัน ยันหัวพันเมตาแล้ว หัวเทิกนะยันซ้ำตัวนั้น เบิดแล้วลูก เบิดแล้ว เบิดกับให้เบิดบาด อืมแม่ไปผู้เสยไปไปไปผู้ไปกินนมแม่เนี่ยพี่ มามามาโอ้ย สองปองแล้วยังบ่อิ่มอยู่บ่ได้นี่ลูก อืมอืม อืม อืม อืมแล่น <laughs> แล่นตำหมู เจ้าน่ะก็ล้มซะดอก แม่ก็ดิ โหดโพได้มึงก็ดิเออ ให้ลูกกินนมแน่ มีแต่หาแต่ทางไปฮะ แต่สั่ง อยู่ ให้ลูกกินนมนะกว่ามึงกะดิ โพดโพ เลี้ยงลูก ลูกก็อยากกินนม ลมนั่น พี่น้องเอ้ย วืดวืดปันเดือนสองเดือนสาม บ่เคยหูเคยเห็นสงกรานต์ก็หนาหนาว เริ่มเข้าสงกรานต์สิบสี่สิบสองสิบสามนี่กันสงกรานต์แล้วนี่ แม่จักมีน้ำนมหรือบ่ซักมีวิตามินนั่นแหละ จ่อยแม่ก็ดิ นี่ลมวื่นๆไปแหย่มดแดงมันก็ขวำใส่หัวแล้วแนวนี้ โอเคพี่น้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็เด้อกดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องพายุเด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมฝากให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่จ้าสบายดี.